รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเทพสิทธิ์แล้วก็คุณณัชชานะฮะหรือว่าน้องนัตตี้นี่เป็นน้องใหม่ที่ขอต้อนรับ
ใช่ค่ะ
และก็แนะนำกับคุณผู้ชมด้วยจริงๆแล้ววันนี้นัตตี้มาทำหน้าที่แทนเมจินะพี่เมจิ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นัตตี้ทำอะไรอยู่ปัจจุบัน
ก็เอ่อเพิ่งเรียนจบค่ะใหม่ๆเลยจากที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเป็นเอ่อทำเกี่ยวกับพวกการออกแบบค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็สำหรับผลงานที่ผ่านมาก็มีละครทางช่องเจ็ดแล้วก็มีถ่ายมิวสิกวิดีโอค่ะ
โอเควันนี้ถือว่าเปลี่ยนบุคลิกภาพมาทำเรื่องข่าวนะ
ใช่ค่ะตื่นเต้น
เราศึกษาเรื่องข่าวมาบ้างนะวันนี้นะ
มากค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ที่จะนำเสนอคุณผู้ชมเอาละครับนี่คือรายการสาระพันข่าวก็จะพบกับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดโมงประมาณ สิบเอ็ดโมงห้านาที สิบนาทีก่อนทานข้าวมื้อเที่ยงนะเปิด
ค่ะ
ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ชมสารพันข่าวมีผมแล้วก็น้องนัตตี้หรือเมจิที่จะมาร่วมรายการแจม
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำเสนอที่เรื่องที่เป็นสาระกับคุณผู้ชมว่าแต่ว่าตอนนี้นัตตี้มีอะไรที่จะนำเสนอครับ
ค่ะอย่างในทุกวันนี้เราไปดูเรื่องเศรษฐกิจบ้านเรานี่แบบของราคาขึ้นของใช้ของกินราคาขึ้นอย่างเมื่อวันก่อนค่ะดิฉันตั้งใจว่าจะไปซื้อทองให้คุณแม่
อ่า เออ อืม อ่า
ปรากฏว่าเดินผ่านหน้าร้านทองโอ้ ราคาทองขึ้นขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว เหรอ
ก็เลยแบบโอ๊ยสงสัยต้องแบบ ชั่งใจนิดนึงจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีต้องคิดหน้าคิดหลัง
อืม ลดลดน้ำหนักลงลดขนาดน้ำหนักลงเรามีสมมติเรามี budget อยู่เท่าไหร่ก็ลดน้ำหนักลง
ค่ะ อื
จะได้ซื้อคุณแม่ได้แต่นั่นก็เป็นทองที่ชื่นใจ
ม ใช่ค่ะ
แต่มันยากที่มันอยู่ในภาวะที่ มันเป็นภาวะของโลก
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องของทองเรื่องของน้ำมันเนี่ยนะถ้าตลาด
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย คนก็จะไปซื้อทองหรือ ลงทุนเขาเรียกลงทุนในเพโตรดอลลาร์
ค่ะ
มันเรื่องของหลักประกันความมั่นคง
อื
ความเสี่ยงมันน้อยกว่า
มซื้อเก็บเอาไว้
ยังไงทองมันก็ยังเป็นความเสี่ยงที่น้อยกว่าไปลงทุนในเรื่องของตราสารหนี้หรืออะไรต่างๆ
ค่ะ อืมแต่ถึงแม้ว่าข้าวของจะเครื่องใช้จะราคาสูงขึ้นยังไงนะคะอย่างคนทำงานคนใช้แรงงานเนี่ยก็ยังจะต้องมีความขยันขันแข็งมุ่งมั่นทำงานกันต่อไปนะคะเพื่อ
เออ เออ อืม เรียกว่าก็ต้องดิ้นรนนะนะทุกคนก็ต้องต่อสู้ชีวิตเพื่อความอยู่รอดแล้วก็
ใช่ต้องดิ้นรนกันต่อไป
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อวันหน้าที่เราจะเดินต่อไปได้ครับแต่ว่าตอนนี้เรามีข่าวอัปเดตเชิญคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยดีไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สภาพจราจรที่หนาแน่น สนับสนุนความคล่องตัวทางธุรกิจ ประหยัดเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อชีวิตที่มีค่า โทเว ทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ ไม่มีหยุด โลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
สภาพจราจรที่หนาแน่น สนับสนุนความคล่องตัวทางธุรกิจ ประหยัดเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อชีวิตที่มีค่า โทเว ทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ
ครับเรื่องของข่าวแรกนะครับอังกฤษนั้นผลิตเหรียญที่ระลึกงานอภิเษกเจ้าชายวิลเลียมคงจะจำได้นะครับว่าเป็นข่าวคู่พระคู่นางเนี่ยเป็นคู่อภิเษกสมรสที่เรียกว่าเป็นหน้าบริษัทหน้าใหม่จริงๆนะครับคือมีความรักกันมานาน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
แล้วก็ เลิกกันไปกลับมาเชื่อมกันใหม่
ใช่เลย
และตอนนี้ก็เป็นพระคู่หมั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็จะมีกำหนดวันนั้นที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ค่ะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าหนังสือแมกกาซีนดังๆของอังกฤษเนี่ยหรือของอเมริกาเนี่ยอย่าง Hello OK เนี่ยก็จะมีการเสนอเรื่องของภาพของพระราชวงศ์อังกฤษมากมายนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คือจะผลิตเหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบที่ว่านี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นรูปพระพระฉายาลักษณ์ของสองพระองค์
ค่ะ
ทั้งเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็ เคทมิดเดิลตัน
ก็เป็นที่ระลึก
เพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็ออกจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไป
อืม ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะได้รับความนิยมสูงทีเดียว
ค่ะมาถึงข่าวที่สองกันนะคะเป็นข่าวของ
อืม ครับ
ประเทศญี่ปุ่นค่ะตอนนี้มีรถไฟหัวกระสุนรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเปิดให้บริการแล้วค่ะ
เออ อืมเหรอ จริงๆเขามีมาตั้งสามห้าสิบปีมาแล้วมั้งสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ใช่แล้วค่ะชื่อเดิมใช่
ชินกันเซ็นแต่ก่อน นะใช่ป่ะแล้วนี่ชื่ออะไร
ใช่ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะเป็นฮายาบุสะค่ะ
อ๋อแสดงว่ามี speed เร็วขึ้นความเร็วเพิ่มเพิ่มขึ้น
ใช่ ตอนนี้ ใช่ค่ะเป็น
อืม
สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะโดยการวิ่งเนี่ยจะวิ่งจากกรุงโตเกียวมุ่งหน้าไปยังตอนเหนือของประเทศค่ะแล้วก็คาดว่าในปีหน้านะคะก็จะพัฒนาความเร็วไปเป็นสามร้อยยี่สิบ
อ่า โอ้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
อืม
และที่สำคัญนะคะ
อืม
รถไฟของญี่ปุ่นนะคะ อันใหม่เนี่ยก็จะเป็นเอ่อการให้บริการที่มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดสายฟรีด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็มีอาหารให้บริการ
อืม โอ้ยังก็อยู่บนเครื่องบินเลย
ใช่เบาะหนังพิเศษเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบริการเปิดไฟสามารถอ่านหนังสือเฉพาะตัวได้ด้วย
อืม อืม โอ้นี่แสดงว่า ญี่ปุ่นเรียกว่าไม่ยอมแพ้จีนเด็ดขาดเพราะที่จีนเนี่ยถือว่านำร่องไป
ใช่ค่ะ
ไปไกลมากเลยโดยเฉพาะเรื่องรถไฟต่างๆเนี่ยอยากให้บ้านเราพัฒนาไปทัดเทียมจริงๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะทั่วโลกเขาทำกันไปหมดแล้วของเราก็ยังกระจึกกระฉักกระจึกกระฉักอยู่เงี้ย
ใช่
รถไฟเราไม่ค่อยพัฒนาเลยนะพัฒนาน้อยมาก
แต่เดี๋ยวนี้กำลังมีรถไฟฟ้า
ถ้าเรามีรางคู่เมื่อไหร่เข้าใจว่าอยู่ในเอ่ออยู่ในโครงการของคณะรัฐมนตรีที่จะผ่าน
ค่ะ
เรื่องของรถไฟรางคู่เนี่ยก็จะทำให้เรามีรถไฟที่มี
อ๋อหลัง
speed ที่เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยก็ขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่จริงๆแล้วมันต้องทำให้ทัดเทียมเขา
อืม ใช่ค่ะ
เราถึงจะสู้เขาได้เรื่องคมนาคม
ค่ะ
คมนาคมเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจอันหนึ่งที่จะให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเกิดความสุขสบายแล้วก็มาลงทุนในประเทศ
อืม ค่ะ
การเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดระหว่างตัวเมืองต่างๆเนี่ยต้องสะดวกรวดเร็วนะครับถ้ามัวแต่ชักช้าอย่างนี้มันไม่จูงใจไง
อื
อันนี้เรื่องคมนาคมนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยก็เรียกว่า infrastructure เนี่ยต้องพร้อมถ้าเราจะดึงดูดเงินทุนต่างจากต่างประเทศเนี่ย
ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเห็นตอนนี้จีนก็ทำเชื่อมไปถึงทิเบตแล้วจะเข้ามาผ่านคุนมิงคุนหมิง East West Corridor ตอนนี้โอ้โห
โอ้โฮ ยาวมาก
โครงการนี้สรุปเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
นะเพราะนั้นผ่านไทยด้วย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์ก็บอกแล้วว่าจะเชื่อมต่อไปถึงสิงคโปร์เลยนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เรียกว่าเดี๋ยวนี้โลกมันไร้พรมแดนมันต้องเชื่อมต่อกันให้ติดแล้วต้องต้องใช้เรียกว่า
ค่ะ โอ้โฮ ใช่ค่ะ
high speed ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ระบบกระจิกกระจิกฉักอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ทันกินนะ นะครับเรื่องต่อไปนะครับจีนเตรียมสร้างสนามบินจำนวนมากโอ้โหทั้งที่จีนนี่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะ
อืม
ไปเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยจะในจะทำอะไรเนี่ยเหมือนเนรมิตเมืองได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
หรือปูพรมเสร็จสร้างตึกปุ๊บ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 สองปีสามปีเสร็จหมด
เจริญไวมาก
และแต่ละสี่แยกของเขาเนี่ยมหึมาทั้งนั้นสิบเลนสิบสองเลน
ค่ะ ค่ะ
บางแห่งสิบห้าเลน
โอ้โฮ
แล้วทุกเมืองด้วยนะขยายใหญ่อย่างนี้ด้วยนะเออต้องต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆเรื่องการพัฒนาของเขานี่รวดเร็วและเติบโตมาก
สิบห้าเลน ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ครับสมาชิกสภาประชาชนจีนและผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนของจีนบอกในที่ประชุมสภาประชาชนจีนเมื่อวานนี้เองว่าจีนจะสร้างสนามบินใหม่รวมทั้งหมดสิบเอ็ดแห่งในช่วงห้าปีข้างหน้า
สิบเอ็ดแห่งในห้าปี
ปัจจุบันนี้มีเยอะอยู่แล้วนะและถ้าสร้างเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็จะนี่ก็โครงการทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดแห่งแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยใน
ค่ะ
long term เนี่ยระยะยาวจะมีทั้งหมดห้าสิบหกแห่ง
ค่ะ
และปัจจุบันที่มีอยู่แล้วสี่สิบแห่งเนี่ยเป็น international สักสามสิบแห่ง
อือฮือ
โอ้โหเป็นสายการบินนานาชาตินะเรียกว่าเข้าออกไประหว่างประเทศได้เลยไม่ต้องมาผ่าน
ค่ะ สบาย
domestic ไม่ต้องผ่านภายในประเทศและสนามบินจีนเนี่ยขอโทษนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆสุวรรณภูมิแต่ละแห่งนะ
น่าจับตามอง
ปัจจุบันจีนเนี่ยเนี่ยต้องบอกว่ามีเครื่องบินโดยสารให้บริการกับ สองพัน เที่ยวบินจาก สองพัน เที่ยวบินเนี่ยจะเพิ่มให้เป็น สี่ พันห้าร้อย เที่ยวบิน
เท่าตัวเกินกว่าเท่าตัวด้วย
ทั่วประเทศ โอ้โห เรียกว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้
<laughs> เยอะมาก
แต่จีนนี่ต้องยอมรับครับ
ค่ะ
และโครงการนี้ครับผู้ชมครับ
ค่ะ
ต้องใช้งบประมาณทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ สองจุดสองห้า trillion ก็คือ สองจุดสองห้า ล้านล้านบาท นี่เท่ากับประมาณ ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี บ้านเราขณะนี้นะ
ค่ะ
โอ้โห คิดดูซิเงินลงทุนก็มหาศาล
ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากๆ ตอนนี้แม้แต่อเมริกาก็ต้องยกนิ้วให้ต้องยอมสูงหก
ค่ะ ใช่
ไม่ว่าจีนจะทำอะไรเนี่ย demand ได้เลยว่าต้องเอามาสร้างโรงงานอย่าง Boeing Airbus ต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สั่งเลยต้องมาทำในนี้ ทุกอย่างการเงินเม็ดเงินทุกอย่างใช้ถูกใช้ในจีนหมด คนก็ใช้ในจีน
อืม
เขาจะเอามาใช้ expat ไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่โรงงานทุกอย่างถ้าจะทำกับค้าขายกับจีนต้องมาสร้างที่จีน
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาล้ำล้ำเลิศ
พลังการผลิตเขาเยอะจริงๆค่ะ
เรียกว่าอำนาจการต่อรองสูงมากๆนะครับและนาทีช่วงนี้เราหยุดเมาส์กันสักครู่ดีกว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปชม วี ที อาร์ เรียกว่ารู้ทันเหตุกับคุณปวีณา เดี๋ยวไปชมรายละเอียดคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเรื่องราวของผู้หญิงเนี่ยนะคะที่โดนหลอกลวง มีมาแปลกๆทั้งสิ้นนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนผู้หญิง ว่าอย่าเชื่อคนง่ายหรือว่าอย่าเชื่อสิ่งที่ไม่น่าจะเชื่ออย่างเช่นไสยศาสตร์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เล่นลับอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้ง นะคะก็ทำให้เราเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อของบุคคลเหล่านั้นนะคะเรื่องก็มีว่า วันหนึ่งที่มูลนิธิปวีณานะคะดิฉันก็ได้ รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็คือภรรยาของผู้ชายคนหนึ่งมีชื่อว่าเนนแอร์เนี่ยนะคะ เขาก็มาร้องทุกข์ว่าเขาทนรับพฤติกรรมของสามีเขาไม่ไหวแล้วขอให้ดำเนินคดี ซึ่งพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ย นะคะผู้ชายที่ชื่อเนนแอร์เนี่ยก็เขาคิดว่าเป็นคนดีนะคะมีศีลธรรมอะไรต่างๆเขาก็เลยแต่งงานด้วย พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยก็ปรากฏว่า เนนแอร์เนี่ยก็รับนะคะรับผู้หญิงเนี่ยเข้ามาแล้วก็ มีการทำเสน่ห์มีมนต์ขลังนะคะมีผู้หญิงมามากมายวันหนึ่งมาขอที่จะให้สามีกลับคืนมาบ้างขอทำเสน่ห์บ้างเพื่อให้คนรักอะไรต่างๆนะคะแล้วมีน้ำมนต์มีอะไรต่างๆซึ่งแล้วก็มีของที่ ที่เอาไปขายนะคะแล้วเพื่อที่จะติดตัวไปว่าเป็นเป็นเวทมนต์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ยังไม่พอช่วงหลังเนี่ยภรรยาก็เขาก็แอบดูก็ปรากฏว่าเนนแอร์เนี่ยหล่อผู้หญิงถึงขนาดนี้ถึงว่าหลับนอนกับผู้หญิงที่ มาขอนะคะมาขอ เวทมนต์คาถาอะไรต่างๆก็อ้างว่าจะต้องมีการหลับนอนนะถึงจะได้ มี เวทมนต์ที่ที่ดีขึ้นอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ภรรยาเขาก็เลยเอาเทปเนี่ย แอบเอาไว้ในห้องนอนนะคะในห้องของเณรแอร์ที่ที่ทำงานก็ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงมากันเยอะแล้วก็โดนกระทำเหล่านี้นะคะเขาก็เอาเทปมาที่มูลนิธิดิฉันก็จึงได้ให้ภรรยาของเณรแอร์เนี่ยไปกับดิฉันแล้วก็ไปแจ้งความ ที่บรสขณะนั้นก็เป็นของกองกองปราบเนี่ยนะคะกับพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่างซึ่ง ท่านก็วางแผนนะคะแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มเณรแอร์ได้ทันท่วงทีขณะที่เณรแอร์ก็ยังนอนอยู่กับผู้หญิงอายุสิบเก้านะคะในในบ้านพักแล้วก็สามารถที่จะเจอ นำหาหลักฐานได้ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็น ปลัดขิกจะเป็นเวทมนต์น้ำมนต์อะไรต่างคาถาอะไรต่างๆซึ่งเณรแอร์ก็รับสารภาพหมดสิ้นโดยที่เรามีพยานหลักฐานมีผู้หญิงที่มาให้การนะคะก็สามสิบกว่าคนด้วยกันนะคะที่โดนหลอกโดนเณรแอร์หลอกจริงๆแล้วนับเป็นร้อยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดนก็อยากที่จะเตือนผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเราอย่า ให้คนอื่นเขาหลอกกันง่ายๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามีก็คงจะอยู่กับตัวเรานะคะหรือว่าสามีถ้าไม่ดีเราก็เราก็ควรจะปฏิบัติตนให้ ตามปกติแล้วก็ถือว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปพึ่งในสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต
งานเปิดตัวคอนโดมิเนียม My Resort at River เมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ห้องรอยัลบอลรูม โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ บริษัท Equity Residential เจ้าพระยาจำกัด ได้จัดงานเปิดตัวคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ ภายใต้ชื่อ My Resort at River คอนโดมิเนียมสุดหรูสไตล์รีสอร์ทริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านจรัญสนิทวงศ์เป็นคอนโดมิเนียมบนโค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุด และเน้นความเป็นส่วนตัว เพิ่มความสะดวกสบาย จุดเด่นของโครงการนอกจากตั้งอยู่บนทำเลที่สวย และยังมีการคมนาคมทางรถยนต์ที่สะดวก สามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง รวมทั้งการคมนาคมทางน้ำ เพราะมีท่าจอดเรือส่วนตัว ซึ่งภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานเปิดงานดังกล่าว พร้อมด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเจนนิเฟอร์คิมนักร้องสาวเสียงดีที่สร้างบรรยากาศคึกคักให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากอีกด้วย
ค่ะ แล้วก็ได้รับชมกันไปแล้วนะคะสำหรับภัยใกล้ตัวนะคะ ยังไงก็ต้องจำแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เนี่ยฟังแล้วอืม
ลูกหลานหรือว่าคนรอบข้างก็ต้องช่วยกันบอกกล่าวเตือนเล่าสู่กันฟังนะคะจะได้เป็นการป้องกันตัวเองเนิ่นๆนะคะ
อืม อืม ครับอืม
มาถึงข่าวดีกันบ้างดีกว่าค่ะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะระบุว่าจะมีนโยบายใช้ไฟฟรีในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ อ๋อกลับมาอีกเหรอโอ้เป็นข่าวดีนั่นถือว่าอืม
ใช่กลับมาอีกแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ โดยใช้ไฟเนี่ย ฟรีไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยต่อเดือน
อ๋อที่ว่าเก้าสิบหน่วยแรกเนี่ยถ้าใช้ไม่เกินเก้าสิบหน่วยก็ใช้ไฟฟรี
ใช่
และอายุการใช้งานหมายถึงว่าอายุที่จะให้สัญญาการใช้ไฟฟรีเนี่ยบอกไว้ป่ะ
เขายังไม่กำหนดที่ชัดเจนยังไม่แน่ชัดค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็จะติดตามกันต่อไปแล้วก็จะนำมานำเสนอท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง
ก็เลยว่าต้องติดตามกันเป็นระยะนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วมีอะไรอีก
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ โดยที่ นโยบายนี้นะคะ ก็จะนำเสนอในเดือนพฤษภาคมก่อนที่จะมีผลปฏิบัติการในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโดยที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะคะ
อ๋อครับ
ก็จะเน้นไปที่ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ
อ่า
โดยคาดว่าเนี่ยจะมีประมาณ
อ่า
เจ็ด ล้านครัวเรือน
ทั่วประเทศนี้สิบห้าล้านครัวเรือนประมาณ
นับว่าเป็นข่าวดี
มีผลไปแล้วเจ็ดล้านครัวเรือนที่อาจจะได้ใช้ไฟฟรีถ้าไม่เกินเก้าสิบหน่วยแต่ถ้าเกินเก้าสิบหน่วยก็ต้องเสียเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ถ้าใครอยากใช้ไฟฟรีก็ต้องประหยัดกันให้มากๆนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าลืมไปเลยเรื่องการใช้แอร์นะก็ต้องทนร้อนเอาหรือพัดลมนะก็ยังช่วยได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
มีข่าวนะครับเรื่องของฐานอากาศครับส่งหน่วยงานฝนหลวงช่วยภัยแล้งครับนัตตี้
อื
ทอเนี่ยห่วงปัญหาภัยแล้งเตรียมพร้อมส่งเครื่องบินทำฝนหลวงทั่วประเทศซึ่งก็เห็นเป็นข่าวกันมามีเป็นระยะแล้วนะ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาเอาละครับเรื่องของที่ฝูงบินหกศูนย์หนึ่งกองบินห้ากองบินหกกองบัญชาการกองทัพอากาศ
ค่ะ อืม ค่ะ
พลอากาศเอกอิทธิพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการฐานอากาศนะครับเป็นประธานส่งหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้จัดเตรียมอากาศยานถึงสิบสองเครื่องที่จะ
สิบสอง เครื่อง
บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่ก็ต้องขอบคุณฐานอากาศและแน่นอนเป็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่ทรงห่วงใยประชาชน
อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะในหลวงของเรานะคะ
และเป็นฝนหลวงที่เรียกว่าฝนหลวงพระราชทานนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
พลอากาศอิทธิพรบอกว่ากองทัพอากาศร่วมกับสำนักงานฝนหลวงกระทรวงเกษตรนะโดยจะเริ่มปฏิบัติงานเดือนเมษายนนี้ให้ครอบคลุมทั่วประเทศเลยส่วนจะเริ่มทำในพื้นที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่ผ่านมานั่นเองเพราะฉะนั้นเขาคงจะมองออกว่าตรงไหนที่จะปฏิบัติการฝนหลวงทำแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์นะครับอาจจะต้องเป็นเขาเรียกว่าต้นต้นเขื่อนหรืออะไรต่างๆเพื่อที่ว่าเราฝนตกจะได้เขื่อนจะได้กักเก็บน้ำไว้ได้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และถ้าพื้นที่ไหนประสบกับแล้งสภาพอากาศเอื้ออำนวยในการดำเนินการเขาจะให้แจ้งเข้ามาเขาจะรีบดำเนินการทันที
พอมาถึงภัยแล้งก็
อืม
คือหน้าร้อนนั่นเอง เรื่องที่มากับหน้าร้อนนะคะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องโรคภัยนะคะ
อืม
โรคภัยที่มากับหน้าร้อนเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ เตือนค่ะว่าหกโรคที่จะมาเนี่ยก็จะมีพวกโรคร้องท้องร่วงอุจจาระร่วงนะคะแล้วก็อาหารเป็นพิษบิดอหิวาตกโรคไข้ไทฟอยด์นะคะหรือว่าไข้รากสาดน้อยตลอดจนโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าโรคกลัวน้ำนะคะ
อืม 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 สำหรับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปชม วี ที อาร์ นะครับจากกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของเตือนภัยหกโรคหลักๆในช่วงฤดูร้อนที่
ค่ะ กำลังจะระบาด
ต้องบอกว่า ไม่อยากจะบอกที่กำลังจะมาถึงที่มาถึงแล้วก็ได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ไปชมเลยครับ
ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยโรคที่ทางกระทรวงสาธารณสุขพบบ่อยแล้วก็อยากฝากเตือนผ่านทางรายการนะครับก็คงเป็นโรค ที่มากับอาหารและน้ำดื่มวิธีการป้องกันนะครับก็ง่ายๆยึดหลักว่ากินร้อนช้อนกลางแล้วล้างมืออันนี้เป็นหลักการ แต่ว่าในรายละเอียดก็มีพอควรนะครับก็อยากจะขอความร่วมมือไปถึงตั้งแต่ต้นทางก็คือตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดสดนะครับพ่อค้าแม่ขายที่จำหน่าย วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารพวกผักพวกเนื้อต่างๆเนี่ยก็ต้องรักษาความสะอาดบริเวณแผงลอย วัตถุดิบหรืออาหารที่จะมาจำหน่ายเนี่ยก็ต้อง ดูแลอย่าให้มีการปนเปื้อนนะครับกับสิ่งสกปรกนะครับ สำหรับ แม่บ้านที่ปรุงอาหารเองอันนี้ก็คงไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่านคง ล้างทำความสะอาดวัตถุดิบต่างๆให้ดีแล้วก็ ปรุงอาหาร ทานอาหารที่ปรุงเองอันนี้ก็ลดความเสี่ยง แต่อย่างไรก็ตามหากมีอาหารที่เหลือและจะเก็บไว้ทานในมื้อต่อไปอันนี้ต้องเก็บให้ถูกวิธีนะครับ ปกติถ้าเก็บในที่มีความเย็นเช่นในตู้เย็นเนี่ยก็จะช่วยถนอมอาหาร ช่วยยืดอายุอาหารแล้วก็ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่อาจจะมีปนเปื้อนในอาหารได้ และเมื่อจะนำมาทานอีกครั้งนี้ก็ขอให้ผ่านการอุ่นให้ร้อนร้อนเนี่ยบางอย่างอย่างถ้าเป็นพวกแกง ต้มจืดอะไรต่างๆก็ต้องอุ่นให้ร้อนถึงขนาดบางครั้งอาจจะมีเดือดเล็กน้อยเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ทำให้อาหารเปลี่ยนรสเท่าไหร่แต่ว่าเป็นการป้องกันได้อย่างดียิ่งนะครับก็ก็คิดว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ใช้ยึดหลักกินร้อนช้อนกลางและล้างมือนะครับแล้วก็ ใส่ใจในความสะอาดสิ่งแวดล้อมทั่วไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้จะช่วยลดของการเป็นโรคต่างๆที่มากับฤดูร้อนได้ เป็นอย่างดียิ่งครับ
ค่ะอากาศร้อนแบบนี้นะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องโรคทั้งหกโรคนี้ด้วยนะคะอย่างที่ท่านพิพัฒน์ยิ่งเสรีเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เตือนภัยเอาไว้ด้วยค่ะ
อืม อืมก็เป็นเรื่องที่ดีที่นำมาสู่ สายตาคุณผู้ชมให้เฝ้าระวังในเรื่องของ
ค่ะ
เราบอกไปอาจจะบอกว่าเป็นภัยที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าอาจจะถึง สี่สิบ สี่สิบห้า องศาเนี่ยโอ้โหฟังแล้วแบบ
รู้สึกเหมือนอยู่ในเตาอบ <laughs> ค่ะ
ต้องเตรียมใจแล้วต้องเตรียมใจแล้วครับ นัตตี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก่อนเข้ามื้อเที่ยงชมเรานะครับสารพันข่าวได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความสนุกควบคู่กันไปด้วยครับวันนี้ผมลาไปพร้อมกับคุณณัชชาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสาระพันข่าวสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
Alongside the river. In Sendai City, this is, in Miyagi Prefecture, tsunami, live coverage of tsunami engulfing is Sendai.
ญี่ปุ่นแผ่นดินไหวแรงกว่าเฮติ เจ็ดร้อย เท่า ผู้เชี่ยวชาญระบุแผ่นดินไหว แปดจุดเก้า ริกเตอร์ที่ญี่ปุ่นรุนแรงมากกว่าเฮติถึง เจ็ดร้อย เท่า เกิดรอยแยก สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งเมืองเซนไดของญี่ปุ่น วัดแรงสั่นสะเทือนได้ แปดจุดเก้า ริกเตอร์ มีความรุนแรงมากกว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ด ริกเตอร์ในเฮติ เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วถึง เจ็ดร้อย เท่า และทำให้เกิดรอยแยกระยะทางยาว สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร และกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมตร ในพื้นใต้ทะเล โดยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ลึกลงไปใต้ทะเล ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แต่ญี่ปุ่นได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหวที่ดีที่สุดในโลก และตัวเลขผู้เสียชีวิตยังอยู่ในระดับสูงกว่าพันคน แตกต่างอย่างมากจากเฮติที่มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสน คนที่ผ่านมาญี่ปุ่นเคยคาดการณ์ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในบริเวณภาคกลางใกล้กรุงโตเกียว แต่ครั้งนี้เกิดขึ้นในจุดห่างไกลจากที่คาดไว้หลายร้อยไมล์ และผู้เชี่ยวชาญของสำนักสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐกล่าวว่า บริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้มานานกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีสำหรับแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความรุนแรงที่สุดลำดับที่ ห้า ของโลก นับจากปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น แต่ผู้เชี่ยวชาญแผ่นดินไหวในสหรัฐกล่าวว่า ญี่ปุ่นมีมาตรฐานการก่อสร้างอาคารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพื่อต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้า ที่แจ้งเตือนประชาชนได้ในไม่กี่วินาที ทำให้ประชาชนเตรียมตัวหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้ทัน